ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศ จากผมมวยหูเมธานะครับ ซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยตู้ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกเพชรยินดีให้แล้วนะครับท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามนะครับช่องทางที่ 1 เป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยตู้นะครับและก็กีฬาฟุตบอลและกีฬาอื่นๆนะครับผมเมธาขอบคุณทางกลุ่มมวยพักยก 168 ด้วยนะครับสนอกสนใจนะครับสมัครเข้ากลุ่มกันได้นะครับเมื่อท่านสมัครแล้วท่านจะได้เข้ากลุ่มครับในด้านของข้อมูลเกี่ยวกับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลและกีฬาอื่นๆนะครับสนอกสนใจครับสมัครกันเข้ามาได้ครับ ID Line นะครับอยู่ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มมวยพักยก 168 ข้อมูลดีๆแห่งวงการกีฬารอท่านอยู่นะครับเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลนะครับวันนี้กันเลยนะครับฟุตบอลวันนี้นะครับถือว่ามีเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกโซนเอเชียและโซนแอฟริกาใต้และฟุตบอลอุ่นเครื่องครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ในด้านของฟุตบอลโลกโซนเอเชียเนี่ยเป็นการเจอกันกับระหว่างทางนะครับทีมชาติจีนนะครับเจอกับทางทีมชาติไทยนะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับถ้าเกิดว่าจีนนะครับยันเสมอได้หรือว่าชนะนี่ครับก็จะสามารถครับผ่านเข้ารอบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับไทยนะครับสามารถบุกมาชนะได้นะครับความได้เปรียบจะอยู่ในมือไทยทันทีนะครับอ่ะเรามาดูในด้านของข้อมูลในด้านของ การวิเคราะห์การวิจารณ์จากผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลนะครับสำหรับในด้านของวันนี้นะครับในด้านของทางทีมชาติจีนครับวันนี้ก็จะเปิดบ้านนะครับสนามนะครับเซินหยางนะครับสเตเดียมครับรับมือกับทางทีมชาติไทยนะครับทางทีมชาติจีนตอนนี้อันดับ ranking ฟีฟ่าอยู่อันดับที่ 88 ของโลกสำหรับทางทีมชาติไทยอันดับ ranking ฟีฟ่าอยู่อันดับที่ 100 ของโลกนะครับในของทางทีมชาติจีนนะครับ5นัดหลังสุดนะครับมีชนะ3นะครับเสมอ3นะครับแล้วก็แพ้ไป2ล่าสุดก็เป็นฝ่ายครับชนะทางสิงคโปร์มา 4-1 นะครับส่วนทางทีมชาติไทยครับผลงาน 5 นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครนะครับมีเสมอ 3 แพ้ไป 2 ล่าสุดเป็นฝ่ายก็เปิดบ้านแพ้ให้ทางเกาหลีใต้มาที่สกอร์0-3 นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับระหว่างทางจีนกับทางทีมชาติไทยนะครับราคาเรทเปิดทางจีนเป็นต่ออยู่ที่ราคาตอนนี้นะครับครึ่งลูกนะครับสำหรับทางทีมชาติจีนในด้านของวันนี้ก็มีทางบลังโก้ครับอีวานโควิดคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางทีมชาติไทยครับก็มีทางมาทาทาดะนะครับอิชิอิคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับในด้านของข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง11ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางให้โค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพของทางเจ้าบ้านทางทีมชาติจีนในด้านของวันนี้นะครับ ทางบรังโก้นะครับในด้านของวันนี้ทางบรังโก้ครับอีวานโนวิชนะครับเฮดโค้ชของทางจีน วันนี้ใช้ line up นักเตะครับ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าหยวนนะครับจุนหลิงนะครับยืนเฝ้าเสาให้ทางทีมชาติจีนสี่ปราการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้านะครับเกานะครับยุนชี่นะครับกับทางเจ้านะครับไทอันบราวนิงครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันทางไทอันบราวนิงก็เป็นนักเตะโอสัญชาตินะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าครับจูกับเฉินจี้นะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าหลิวหยางนะครับก็เป็นสีแดงหลังแผง back four ทางทีมชาติจีนวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับวันนี้จะวางทางเจ้าครับหวังนะครับช้างหยวนนะครับกับทางเจ้าชูนะครับเยาหยางนะครับและทางเจ้าเสียนะครับบิงเฟยนะครับและอีกหนึ่งนักเตะก็คือทางแฟร์นันดินโยครับนักเตะโอสัญชาติครับก็เป็นสีแดนกลางครับของทางทีมชาติจีนวันนี้นะครับวันนี้กองหน้าคู่ครับวันนี้ก็จะส่งทางเจ้านะครับอารันนะครับทาซอนนะครับและอีกหนึ่งนักเตะครับก็คือในด้านของทางเจ้านะครับหลิวนะครับเชียนะครับปิงเฟยนะครับก็เป็นรายชื่อของทางทีมชาติจีนวันนี้นะครับอ่ะต่อไปครับเราดูความพร้อมครับของทางนะครับทีมชาติไทยกันบ้างเมื่อครู่ผมเมธาก็แจ้งกันด้านของรายชื่อ 11 ตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ของทางทีมชาติจีนให้แล้ว ต่อไปครับเรามาดูในด้านของความพร้อมของทางทีมชาติไทยของเรานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางนะครับ ECE นะครับเฮดโค้ชครับในด้านของวันนี้นะครับก็ได้ใช้ line up นักเตะ 4-3-3 เน้นหน้า 3 ตัวไม่มีทางเลือกนะครับต้องเปิดเกมรุกสำหรับทางทีมชาติไทยนะครับผู้รักษาประตูครับของทางทีมชาติไทยวันนี้จะวางทางเจ้าปฏิวัติคำไหมยืนเฝ้าเสานะครับ4ประการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้าอาเรียนดอเราะกับทางเจ้าสุพรรณทองสองก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าสุพนันบุรีรัตน์นะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าธีรทรบุญมาทันนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางทีมชาติไทยวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าวีระเทพป้อมพันธ์นะครับกับทางเจ้าครับพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับแล้วก็ในด้านของชนาชิตสงประสิทธิ์นะครับในด้านของวันนี้นะครับสามประสานแดนหน้าครับวันนี้จะส่งทางเจริญศักดิ์วงกรครับตัวที่ 1 ตัวที่2นะครับปรเมศครับอาจวิไลและอีกหนึ่งนักเตะก็คือทางสุวโชคสารชาติโดยมีทางนะครับ เจ้ามุ้ยนะครับธีรศิลป์แดงดาเป็นตัวสำรองครับฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองทางด้านผมในด้านของฟุตบอลคู่นี้ไทยไม่มีทางเลือกนะครับถ้าเกิดว่าไทยนะครับ วันนี้นะครับบุกไปนะครับชนะนี่ไทยจะได้เปรียบและมีเซนที่จะผ่านเข้ารอบสูงมาก วันนี้ไทยไม่มีทางเลือกแต่ว่าในด้านของทางจีนและระยะหลังๆนี่ผลงานก็ถือว่า drop ลงไปเยอะครับทางทีมชาติจีนและระยะหลังๆนะครับผลงาน drop ลงไปเยอะมาก วันนี้ผมดูว่าทีมชาติไทยมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะบุกไปนะครับสามารถยันเสมอได้หรือพลิกชนะได้ด้วยครับฟุตบอลคู่นี้ผมเมธาขอชี้ไปทางสายรองประคองเกม ก็คือทางทีมชาติไทยนะครับวันนี้จะบุกไปยันเสมอนะครับหรือพลิกชนะได้ ผมชอบทางช้างศึกไทยแลนด์นะครับส่วนนั้นของฟุตบอลนะครับคู่ ถัดไปครับเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับคู่ต่อมาครับเป็นเรื่องของวันนี้นะครับที่ผมจะวิเคราะห์จะวิจารณ์เรื่องของวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับ ในด้านของฟุตบอลวันนี้ก็ถือว่ามีเยอะนะครับแต่ในด้านของฟุตบอลนะครับโซนเอเชียนะครับวันนี้ก็ถือว่ามีหลายคู่ครับซึ่งในด้านของคู่แรกนั้นผมเมธาก็แนะนำให้ลองไปแล้วครับในด้านของทางทีมชาติไทยนะครับคู่ที่2ครับวันนี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางไต้หวันเจอกับทางโอมานโอมานต่อ3ลูกครึ่งวันนี้ลองที่ทางไต้หวันนะครับคู่ต่อมาครับสิงคโปร์ครับวันนี้เปิดบ้านทางเกาหลีใต้เกาหลีใต้ชุดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเกาหลีใต้ต่อ4ลูกครึ่งครับวันนี้ลองที่ทางนะครับสิงคโปร์นะครับและคู่ที่5ครับวันนี้ครับเวียดนามเจอกับทางฟิลิปปินส์นะครับวันนี้ให้ลองที่ทางฟิลิปปินส์นะครับราคาลูกครึ่งนะครับและอีกคู่ต่อมาครับในด้านของวันนี้นะครับในด้านของคู่ต่อมานะครับในด้านของทางเติร์กมินิสถานนะครับวันนี้เจอกับทางนะครับมาเลเซียฟุตบอลคู่นี้นี่เติร์กมินิสถานนะครับต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกวันนี้ลองครับที่ทางมาเลเซียนะครับและคู่ต่อมาครับวันนี้นะครับคู่ต่อมาวันนี้บาเรนครับเจอกับทางเยเมนนะครับวันนี้ฟุตบอลคู่นี้เนี่ยผมชอบทางนะครับบาเรนในเรื่องของวันนี้นะครับและคู่ต่อมานะครับวันนี้นะครับจอร์แดนนะครับนี่เปิดบ้านเจอกับทางทาจีกิสถานนะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับวันนี้ให้อยู่ที่ทางนะครับทาจีกิสถานในเรื่องของวันนี้นะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดครับที่ผมจะวิเคราะห์จะวิจารณ์ครับวันนี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางอินโดนีเซียเจอกับทางอิรักนะครับราคาครึ่งลูกวันนี้จัดไปที่ทางอิรักนะครับวันนี้ก็คัดให้เน้นๆและเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกนะครับไทยแลนด์นะครับคู่ที่2ไต้หวันคู่ที่3สิงคโปร์นะครับคู่ที่4อิรักนะครับแล้วก็คู่ที่5ฟิลิปปินส์นะครับคู่ที่6ครับเป็นด้านของวันนี้ครับก็เป็นในด้านของทาง เติร์กเมนิสถานนะครับแล้วก็คู่ที่7ครับก็เป็นทางมาเลเซียนะครับกับในด้านของวันนี้นะครับในด้านของวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดครับเป็นด้านของฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองคัดให้เน้นๆแล้ว7คู่นะครับแต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับและขอขอบคุณทางกลุ่มมวยพักยก168ด้วยที่คอย support ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารทั้งมวยและฟุตบอลและกีฬาอื่นๆนะครับวันนี้ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ